มันปญยุทธตัวนี้แหม่
เอากะข่อยนั่นละยาย
อุ้ยมาแต่งโตมุตโตโตโตแล้วเบิ่งหน้าความเท่กะทีหวดเขากำ
โอ้ยข่อยก็ว่ามันสิย่องข่อยขอละร้อนดีใจเบิด
เอามือนี่บ่บ่แม่นธรรมดามือนี่เฮามาดินแดนหมอลำคักๆได้นี่
ว้ายชินหมอลำกะคักได้ครับเมืองขอนแก่นเนี่ยครับ
เมียงดอกคูณเสียงแคนอืม
ใช่ดินแดนแห่งหมอลำ
ประถมมาเติมศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์รัตนศิลป์
แอน
ซ้ำเอาบักพร้าวมาขายสวนเพราะว่า
แก่นนครบันเทิงศิลป์
เออนั่นแหละ
โอ้ยอีกหลายๆศิลป์ตุ่มห้อมกันอยู่เมืองขอนแก่น
ตั้งแต่กี้เอ้ยหมอลำดังๆเมียขอนแก่นข่อยไปเบิด
โอ้เจ้านี่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับโดยเฉพาะข้อหมอลำ
ไปเบิดอืมไปเบิง
นี่คอยวันไปอยู่น้ำพระเจ้าเบิด
บัดนี้หลังๆมากกันมืดเลยมาจ้างสาวน้อยไว้เสียนี่
โอ้เจ้านี่เป็นแม่เจ้าภาพตีแม่
เป็นเจ้าภาพ
โอ้เจ้าภาพงานนี้เลย
เป็น เออเป็นเอี้ยเจฟ้องเบียร์
โอ้นี่ทีทีมงานดีดีโปรดักชั่นน่ะนะ
จ้า
เจ้านี่จะเป็นพี่สาวของเก๋ฟ้องเบียร์เลยจีนี่
ว่าไอ้โมเมนต์ธรรมดาดิเห็นว่าสวยๆสี่ก็มีค่าอยู่เลย
เอาค่าแบบไหนครับ
อุ้ยก็งามเลยปาดพี่น้อง
แม่ยัง
เอาปาดสมขายบัตรแพงๆกับเขามาหลายอยู่ตลอดเนาะพ้นก็ได้เนาะ
เอาบ่แพงเด้บัตรร้อยสี่สิบหนึ่ง
ที่
บ่นำซ้ำหน้างานสบู่สมุนไพรอิงออนสวยกิ่งต้องอิงออนนี่สองร้อยบาทหกก้อนก้อนละสามสิบเก้าบาทเอาล็อกเบิ้งซะแล้วแถมบัตรเข้าส่งงานฟรีพร้อมซะแล้ว
ปาดอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องขอนแก่นก็ยังให้การต้อนรับอยู่บัดหลังอยากให้คนหลายคนสิบอกวิธี
เฮ็ดจังไดเย่
ยาสขายบัตรละร้อยสี่สิบขายแม่มันหาบัตรร้อยพุ่น แม่นบ่
เอาบอกเก้ฟังเบียร์ทิศนา
ฟ้องเบียร์เอ้ยเย่ขายหาบัตรร้อยโลด
เจ้าเจียวเจ้าเจียวคนเอาปริมาณที
ลูกคุณไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
โอ้คือใจใหญ่แต่เก้
ไม่ว่าใจไงจะได้นอกกะหรี่เก่านะเอา
ผู้ใดเป็นอย่างไพ่เฮ็ดอย่าง โอ้ยนี่ที่พี่น้องห้องจากจากอยู่นั่นน่ะ
ไฟสด ผู้ใดเป็นอย่างท่านพระเจ้าข่ากันตี
เจ้านุ่งผ้าอีหยังมา
ไม่ใช่นั่นมันหักออกละกี่บาทเนี่ย
มันก็เป็นตาหักตัวพี่จะลอยแหน่ดากดากขาวกันกับว่าดอก ใส่แน่ใส่แน่ ใส่แน่ครับ
ใส่หยังเดี๋ยวนี้
สบู่สมุนไพรยิงอ่อนเนี่ยบ่หนาขาว ถ้าดากก็ขอว่าขสีขาวขึ้นก็หนีได้ค่ะว่า
ใส่มานี่สี่ปีแล้วดากข่อยว่าเขาเสีย
อยากคือสิว่าขาว
ดากเขาฝ่าถาวร
เข้าฝากใครตัวกว่ามิตรตุมบอกหอยขั้นหากินคนเลย ฝนกับบ่คืมฟ้ากับบ่คืม
มันบ่แม่นกลุ่มหอยขั้นอย่ามาดูถูก
ป้าเห็นหานิ้วเต็มๆเลยวะ
เนี่ย
หานิ้ว
มันบ่แม่นกลุ่มหอยขั้น
เอ้ยอย่าง
สังขั้น
สังข้างบ้านสิมากินดาก
มันกินมันส้มมองมัน
ตุ่มมันโฮมมันลาบ
ป้าดอีพอ
ไม่อย่าง
ท่านสอสอกับมาตัวนี้ไหม
โอ้ยสวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีจ้ะ
โอ้ยขอยระวังมันตั้งแต่นายกกับรองประธานสภามาสนองเว้ย
ที่หลังก็ต้องเก็บบัตรด้วยจ้า
เก็บจังไหนครับ
ปล่อยเพิ่นเขามาเลย
เออ
เออบัตรผู้ละบัตรเพิ่นเมียจังขับไปเก็บเอาอยู่พุ่น
บัตรละสามบัตรละสามร้อยก็ซื้อมันบ่
สี่พันก็ได้
เจ้าฉลาดที่เหลียวเย่แม่งบัดนี้
กะดีเก่าวะตี เอาเจ้าก็เป็นยุติใหญ่ นะ สอดแจ้ง สิให้ก็ให้กูโตนลงไปนี่เจ็บจริงเด้ เห็นบ่เนี่ย
เราไม่ได้เบิ่งเจ้าดอก
เอาหัวปอดมันบอกเอาอย่าง
หาแนวโคไปได้ใหญ่เอ้ยนี่หน้าตัวไหนพาเจ้าใส่สุดนี่เนี่ย
พ่อโจตามไห้จ้า
พ่อโจ
จ้า
โอ้นี่ที่ผู้ออกรายการหมอลำไอดอลโชว์น่ะนะ
ไอ้คอคอแคกๆจ้า ใหญ่น้องผู้หญิงหนูซื้ออุอังจ้า
โอ้ซื้ออุกอัง
จ้า
โอ้จ้างหมอลำสาวหน่อยมาพี่น้องเบิ่งโดยเฉพาะ
จ้า
เห็นพอสาวหน่อยปีนี้ปรับปรุงไม่ได้หมอลำไอดอลโชว์เห็นไหม หมอลำไอดอลโชว์
โอ้อันลำเพลินไอดอลโชว์น่ะที
แม้นเห็นว่านักร้องออกมามีแต่แต่หน้าตาดีๆครับเด็กน้อยมาออดิชั่นโดยเฉพาะเลย
อันไทยบ้านก็จะไปมองแห่งเบิ้งแม่นาไปได้เลย เป็นหยังก็เบิ้งแต่ได้มาเป็นที่เตะ
คือกล้าใส่เสด็จเลยนี่
พ่อโจตัดให้พ่อโจว่ามันเซ็กซี่
ไม่จะว่าเถอะเว้ย
เซ็กที่นี่แต่ไปซี่ที่บ้านแพง
ปีนี้ออดิชั่นมานักร้องสี่สิบกว่าคนมาออดิชั่นผ่านเข้ามาในรอบการลงกันหลายเดี๋ยวนี้ยังขึ้นมาบ่ท่านได้เหมือนได้ใหญ่
อาปานมาแตกมาอย่างแมมก็ดอกกระเดียดแท้
ตุ่มโฮมกันอยู่นี่นี่บักหนึ่งหมอหนึ่งมาท่านได้ขึ้นมานี่
เอามาเบิ้งเนี่ยพออยาก
เอาได้มาจากกาฬสินธุ์ครับบอกหมอนี่รับเก่งเก่ง
ที่
เออลาลาลา
เอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง ว่ามันตะอ่อนซ้อนอยู่ตลาดพอมักเทียบ
และสมมติตัวข้านี่มีน้ำเสือว่าคุณแผน
หาหมอลำยากได้สุด
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียนอมีสู่ วันทองเอ้ย กูสิบวยเพมังชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาศูนย์แท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบอยังโอ้ยน้อง
เสียงดีป่ะเสียงดีป่ะ
มวนมวนมวน
ข้าน้อยเองมีน้ำแล้วว่าคุณแผน เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวข่าวว่าอีวันทองมันมีสุข
เขาบดเขาบาง
อ๋ออ๋อ อ๋อนึกว่าฝันเลยว่ามึงจะมากกกันอยู่กับบักขุนสั่ง อีวันทอง มึงจะต้องตาย มึงมาเนี่ยอีวันทอง อีสองใจ อีอาปี อีคาลิ
ห่วยห่วยอย่ามาหาคมขืนกันอยู่หน้าเวทีแต่เว้ยอย่าเห็ดจังสันอย่าเห็ดจังสันกล้องกล้องกล้องเพิ่นจับอยู่เลยจะไปหาเห็ดไปทั่วปะนั่น
เกี่ยวเกี่ยวเด้อจนหวนนี่ โอ้
บักปอบเงยด่าคนมันมาเป็นกองสลาก
กูเห็นศูนย์
ด่าซื้อๆกูว่าว่าดอกขนคือบ่โกนดอกได้เสร็จเลย
เขาจะว่าคนมันมีขนดากมันมีวาสนา
อีวันทอง อีสองใจ มึงจะ ทำเรื่องซัวซ่าขนาดนี้เหรอวันทองกูอัดอั้นตันใจซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคอยขอเวลาหักจะเข้า
ได้ครับ
มาลุยซุยหึมเนาะบักปอบเนี่ยเนาะ มันมาเบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
โอ้ยพี่กับพี่โพ กล้องบักแง่บักเตอไปเนาะ
พี่จะไม่เห็นรูปบึ้งกู
คนมึงคนมึงมาเจ็บมือ
เบิ้งโหลดมืออื่น
บักคุณสั่ง มึงอย่ามาทำเป็นไก่
เอา
มึงก็รู้ว่าวันทองเป็นเมียของกู แต่แล้วมึงก็มาคบสู้สู้ใจอยู่วันทอง
จะแตกยากิตเวชพระนอบอกปอบเนี่ยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวคอยบอกคอยจากันสักก่อนครับคอยว่าแม่นขุนสร้างเลยครับ
มึงต้องตาย ฮะ
คอยว่าแม่นขุนสร้าง
ว่าแม่นคุณสั่งจอแม่นไผ
เอาคอยเป็นข้อสกอยู่นี่แหม่
เอาที
โอ้ยอันนี้พี่สาวเก๋ฟังเบียร์ได้นี่แหม่
ฮะ
เจ้าภาพผู้จ้างนี่แหม่
เอา พี่สาวของเก็บฟองเบียร์ติ
แม่น
แม่นค่ะ ฉันเป็นเจ้ารูปจ้ะ
แม่ครับ
มาเอิญแม่ได้อค่ะอยากเขียวล้นบ่ค่ะ แล้วเบื้องหน้าเจ้าของเนี่ยกวนรถเบิดงวดแล้ว
โอ้ย บอกปัญหาเจ้าของดีแล้วทอน
เอา
โอ้ยเบื้องหน้าเพิ่นมสันว่ามันปิ้งไก่เก่าหั่นน่ะ ว่ามันซุ่มเขาปิ้งไปสามมือสี่มือมาอุ่นไข่เนี่ย
แต่ปนักกระไดผัวอยู่ดอกลูกป้าดพระเอกบอลำจีนี่
พระเอกครับ
ห่วยของมาไล่ก่อนมาไล่อ่อนไล่ก่อน
มาไล่ออนไลน์มาแม่
แปลเงินน้ำเพิ่นเพิ่นมากินมาท่านน้ำมัน
โคศกครับ ผมว่าผมคุ้นๆอยู่ด้วยครับพวงมาลัยสีเนี่ย
คุณตัว คุณอยู่
เจ้าเคยอยู่ใส่
ก่อนก่อนสิมาคล้องเจ้า
เออ
กลับไปคล้องผู้หนึงคือกัน
ห้องผู้ใดครับ
คล้องอยู่หน้าเมมก่อนเขาเจ้าสิไปป้าเด้อ
โอ้ย
ไอ้เพิ่นว่า
โอ้หมอนี่มาเอิญดีเถอะวะไอ้พะนะ โอ้ยขันบ่ให้กันจักสิมาเอิญเฮียงเราไว้เถอะ
เอิ้นไปซ้ำ
สั่งทุบแล้วสั่งนี่บ่แม่น
บ่แมนครับพูดแต่ว่าเจ้าล่ำดีอยู่
ลำดีบ่ครับ
ล่ำดีล่ำดีอุ้ยหายากได้ทั้งสิ้นบอดบอดโจสิปั้นสิสั่งเลยบันเถอะ
เออหาตัวจับเนี่ยโอ้ยเป็นบุญไหล
เขาเลี้ยงเขาเล่าดีดีมาหอนี่ก้าวเลี้ยงก้าวเล่าได้เลย
ครับ เกาเหลืองเกาเรา
ล่ำเลี้ยงขุนแผนเป็นบ่
แม่นครับ
เอาฉากนี่ละแต่ว่าฉากต่อไปจังออกมาขาเด้อ
ออกมาฉากต่อไปขาเลยแม่นบอกครับ
ก้าวโตก้าวโตชาตินี้ก้าวโต
ครับผม ครับผมพูดได้หลายครับผมอัน
ครับผมครับ
แม่
ครับ
ขออนุญาตจะเข้าได้ครับได้ขอโทษหลายๆไปน้ำหาออกก่อน
ไปยังลูก บาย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 ไอ้เต้าหยอง
หมอหมอลำอ้อแตกเลย
มาละมาแตก
หากินน้ำตลาดคลองถม
ไม่จังสีว่าเอาด้วยดิ
เป็นอย่าง
เอาผู้ใหม่มาเบิ่ง
เอาผู้ไม่เอาบักลาบักลาจากน้องค่ายมาด่ามาลูกมาเร็วๆเอามาจากน้องค่ายแล้วล่ะ
เออ เอาน้องไข่กับมีดดิ ไปหาน้องไข่กัน
ห่าวไว้หมอนี่
ยา ยา
แม่มึงเอาผัวไม่ตี บักปอบสูตรโคตรมึง ป้าดจะได้จะมาเวิร์นตุบบ่นึงมัน
มึง มึงว่ากูเป็นไผ
จากน้าแม่มึงตี โย่
กูนี่นะองค์ปริมาณ
หา
เป็นมหาโจร
องคุลีมาน
อ่า
ผู้สายโหดต้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับไอ้ไปนั่งได้ไอ้เด้อ เออไปนั่งได้อย่าเปิดมารับเจ้าเด้อ
อุ้ยออกมาปุ๊บก็ได้มาไล่ปั๊บเลยไปน้อง
จะไปแต่งเพื่อนอะไรต่อให้เอาแต่คนจะยืนนั่นไปหยัง
เยี่ย
เช้าเด้ สิเบ้ากับเบ้าเลยพี่เจ้าหัวบอกภาค
เอามึงหัวขวนเรียงอย่างก็ได้เลย
หัวขวัญก็คอยพอใจ
พอใจเรื่องอย่าง
คอยขามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
ฮะ
อีนี่คนที่ยี่สิบ
มามึงมา แต่มึงก็ดับแนวก่อนกูทะเลบอกหัวเลือน เยว
โอ้ยจักว่าเฮ็ดอีหยังกันเด้อเว้ยมานี่ ตัวมาตอนน้องไข่ทีละ
แมนครับ
ตัวซื้อว่าจะไหนล่ะนะ
ชื่อแอดดี้ครับ
เอ็ดดี้
ครับ
โอ้ยเปลี่ยนซื้อใหม่ซะมันบ่ดัง
เอา คือบอกพี่สัตว์
หน้าแม่จะได้เป็นตะเหียนเกียนเขาโคตรดีแท้
มันเสียวอีหยังกิน
พระเอกจะได้จะมาเป็น
แต่ว่าน้องปูบอกกันสิได้มันกินมันก็กินบ่ได้อยู่นั่น
ทำแม่นปลาถือเบ็ดคนแล้วก็หาคนเบ็ดทิมมัน
นั่งนั่นอยู่ อุ้ยก็เป็นตาหักอีหลีตัวนั้นล่ะล่ะปานคือเป็นตออ้อแท้กวนเขาปิ้งไก่หน่อยขายอยู่หน้างานนะเว้ย
นะครับว่า
วิ่งนกกระทา
ปานซื้อว่าจังไหนก็ล่ะ
ชื่อแอดดี้ครับ
คือบ่เปลี่ยนซื้อใหม่ซะล่ะ
เตรียมจะไหน
เอามันสิได้ดังโด่งดังไว้
ฮะ
ซื้อเป็นสัตว์ล่ะ
ชื่อสัตว์
เขากำลังฮิตกันเลย
งานอีเดีย
ตั๊กกะแตน
ทอด
ตั๊กแตนโซลดามที่ทอดสุพอมกินตี
ตั๊กกะแตนโซลดามแล้วก็ตั๊กกะแตนทอดกุ้ง
แช่น้ำปลา
มาจากความสิปล่อยปอบเวลา
ก็ไม่ชุชิลา
เออว่าจังสันเนี่ยแม่น้องมึงสิหาแต่แนวกินเว้ย กบ
ทอดกระเทียม
ตัวจะได้ซื้อไหมวะล่ะ
อยากได้อยู่ไอ้
ทีไรมาทั้งเหมือนดังเหมือนมันมา
เมียนครับ
เออขันสันตัวเปลี่ยนไม่เลยล่ะ
เปลี่ยนไหม
พี่น้องขอนแก่นเป็นเชียร์นักร้องไอ้ดังหลายเหรอเด้
ไหว
เอาพอเสียร่องเบิ้งโดยเฉพาะหลังหม้อเขานี่เจ้าน้อยนี่ นักเรียนมาเนี่ยนักศึกษามาเนี่ยเขาหูจักกันดีเลย
นี่นะ
เปลี่ยนซื้อไม่เลย
เอาชื่อว่าซ้ำไผ่
ซื้อว่าซ้ำไหว
ชื่ออย่างครับ
ซื้อเฮียละ
เออเป็นตะคืออยู่
ชื่อ
สะกดจืออยู่
เออเอาบ่เสียร้องขอร้องขอพี่ขอน้องมึงเอาบอกกับพี่กับน้องพี่น้องสิวจักซื้อนี่บ่เอา
แมนแมนแมน อ่ะมึงให้หาแม่มึงตี
บ่ได้ให้มันยิ้ม
ตีเอายิ้มมาเป็นบีที่สลอก
ยิ้มกับให้กันนาเดียวกันนั่นละ
ว้าว สวัสดีน้อง
น้องๆแม่ที่ข้างล่างแกก็พอมึงอีกคน
เกือบเกือบเด้อ
ๆสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
ไป
แล้วมันไหนเฮีย
ไปเอาตังค์
ไปแม่เฮียไปเอา
ไปเอาตังค์คุณเฮีย
ขอบคุณครับ
โอ้เห็นว่าเปลี่ยนซื้อปุ๊บได้เงินปั๊บเลยเห็นว่าจับจับมือ
เห็นปะ มูตัวออกมาได้พุทธยี่สิบบาทมึงออกมาปั๊บมึงได้ร้อยหนึ่งแล้วเห็นปะ
คุณน่ะเห็นบ่
เห็นปะได้ยังอีกวันนี้
ขอบคุณครับ
ผู้ใด
โอ้ยได้สม
โอ้ยอันผู้เอาสมมาให้ก็จะมาเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
เป็นยัง
ปากลายกินได้อยุติละลูกเฮีย อันมึงกินได้บ่นั่นกูให้สามพันเอา
กราบขอบพระคุณแฟนเพลงที่เคารพนะครับ
น่ะเห็นปะ
ที่ตั้งอกตั้งใจมาคืนนี้ ตั้งอกตั้งใจมารอดูเฮียนะฮะ
เออคือไว้หมอนี่คือคือคือ
เฮีย ขอสัญญาว่า คืนนี้ เฮียจะเฮียตลอดไปครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีตลอดไป
และ
เออ
<laughs> ครับ เฮียตัวเนี้ย จะไม่ขออะไรมากครับขออย่างเดียว
ขออะไรครับ
ถ้าเฮียตะโกนชื่อดังๆให้แฟนเพลงตะโกนชื่อเฮียดังๆผู้ชมชุน อ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้เฮีย
ว่าแต่ได้ได้ยินปะใดออกมาเอาไหม
เอาขอเสียงหน่อยไอ้
เฮีย
แม่เขาย่ายน่ะมาตั้งใจมาครับ
มันคือชื่อไง
ก็จะไหล ขอเสียงหน่อยไอ้สัตว์
แม่มันจะบ่เต็ม
กูรู้แล้ว กูสองคนแอบไม่ชู้กันมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งบ่ท่านเบิ้งบ่ท่านอย่าเฮ็ดจังสั่นแม่เฮ็ดซาซาเฮ็ดซาซา
จะจากกันไหน
แบบ slow motion พี่น้องจังสิเห็นจ่าจ่า อัพ ฮะ
ไปเอาเงินบักเฮีย
ครับ ครับ เยอะ
เขาเป็นใคร
แบบสโลโมชั่น
มาจากไหน ไม่มีใครทราบ เขาล่ะ หลิวเต๋อหัว จากผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ อุ้ยกล่องก็หย่อเลย โอ้ยบ่คือดอกสโลบ่คือเลยเฮ็ดอีกคือขึ้นเฮ็ดไว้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 
ไว้ไว้
พี่น้องรุ่นทะเบิง
เขาคือมาบอกไอ้ที่แรกล่ะ
เอา action
เบิ่ง เก๋เก๋มึงคืออยากแห้งแต่เก๋มือนี่ มึงอยากแห้งเกินไปแล้วบอกควาย
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
มึงเอานิ้วมาเดี๋ยวนี้
ใส่
เอานิ้วมา เอานิ้วมาแลกกับชีวิตมึง โอ้ชัดเจน
มันเป็นอย่างไรชัดเจนมันไปวางไหนลูกพี่
เฮ้ย
โย
มึง มึง มึงมึงบ่ขัดกูบ่
เอา
แล้วหลง
มึงเรียนยังไงมึงเรียนเรียงหยังอยู่เลย
เรื่อง อย่างก็
องคุลิมานโอ้ยบักปอบนี่รับเองหลงเอง
องคุลิมาน
ละหมอบางหนึ่งเขาไปรับดีดีรับยังขุนแผนไหมล่ะ
เออ
เออตัวกับรับยังขุนแผนคือเขานั่นล่ะ
บอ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 เกาโพด
เขาโพดแต่เรื่องนี้บ่ใครได้ฟังเลยเนาะ
เมียน จืด
องคุลิมานนี่ถูกต้องแล้วสนะ
เมียนบ่ครับ
ขันจะสั่นไปบอกหมอบางหนึ่งเด้อรับอย่างนี้รับอย่างนี้
รับเรียงเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยกลับ ว้าว
ว้าว ทันสมัยแต่ว่า
เหี้ย
โอ้ยข้างแตกแล้วบ่เนี่ยมึง
ยังบ่เบิ่งเอากันเนาะโชว์นี่ก็ได้ มันมาขึ้น
อ่ะมึงเอ้ยกินยาก
หมอรับจะได้
มึงมึง มึงจะกินหรือว่ากิน มึงจะกินหรือว่ากิน
นี่ยังระบาด
มึงจะกินหรือว่ากิน มึงจะกินวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มึงจะกินวะ
โอ้ยใหญ่เอ้ยมันยังอีกอุ้ยฝ่าพาแต่ละครับดัง
ยาวนี่ละ
กินหรือว่ากิน
ยักเสี่ยวอีกอยู่
จ้า
ตัวเป็นไผมาแต่ใส่ล่ะ
ยังจ้า หมอลำค่ะ
หมอลำ
จ้า
ตัวลำเลียงไหนล่ะ
ยากินปิงค่ะ
ห่วย
เป็นยัง
สั่งงาหลาย
แม่นค่ะสร้างอะไร
เลยสิขายาเลย
จ้าให้มันกินปิงค่ะ
มันบ่ยอมกินปิง
มันบ่กิน
อุ้ยรับเดี๋ยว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 อุ้ยรับยังดีดีอีเลียเนาะอุ้ยเข้มข้นดีเลย
สิมาคุ้มข่อย
มาบ่พอ
ล่ะแต่ว่าหมอบางหนึ่งอะลำขุนแผนกับอัน
บ่
องคุลิมานไหมล่ะ
บ่
ขันจังสันลำเรื่องนี้ไปบอกสองคนน่ะเด้อ
บ่ บ่
ลำเรื่องนี้ได้ล่ะเด้อ
เอาเท่านี้บ่ค่ะ
สากต่อไปจังมาขายา
เดี๋ยวจะ อุ้ยกลัวมันระเบิดโลกกู จะได้จะมืดตึบดังทวนเลย อ้าว พระจรจัดมาแตะใสอีกบาท
พระธุดงค์พระธุดงค์
เป็นอย่างอีก
เหลือว่าเราตนใหญ่ ตายจากอาราม เพื่อตามหาคนหลัก แม่ลาวดีน้อย แต่ว่าใจยังห้อยน้ำนาง บ่ทิมปล่อย ลาวดีเอ้ย ลาวดีเอ้ย
อย่างนี้
เป็นจังไรพี่เกียรติหอดเจ้า จากมาเบาเป็นนางงำเอ้ย โอ้ ย นี่เลวัดไข่
ผู้ใดเนี่ย
เลวัด
เอาเล่วัด รับ
เธอว่าเป็นว่านาเป็นคนสองร้องสองปลอมเลย
โอ้ ย จะมาเล่วัดเถอะเว้ย
เล่อย่างสัตว์
คันว่าใช่อยู่สิเสียอยู่
มันมามาเล่นเลี้ยงไส้อิ๋ว
เป็นยังจะเอาโมเดลไปติดหน้าผากจัน
โม่เดนบ้าติแล้วติดแก้ไขตัวนั้น
แนวติดแก้ไขแม่นเจ้ายังไปติดก็คือลี่คือเก่าละเอา
เอาไปน้องพ่อติ
แม่น
มันก็ เรื่องของมันก็คือกันได้ มึงไปอยากจะมีหลายจิตหลายใจแต่นี่บอกสุวัฒนะแฟนใหม่มึงเนี่ยฮะ
โอ
แบบไหนอีกเนาะ
อีลาวดี
้ย สุวัฒนาทางไหนอีก
โอ้ย
สุวัฒนะที่แม่มันสอบนักสอบหนา
โอ้ยมาสุวัสดิ์เจ้าภาพ คอยเป็นผู้จ้าง
พี่สาวเกฟ้องเบียร์
เออ
เนี่ย
เออผู้จ้างเขาได้นี่
เอาบ่แม่นล่ำเลียงอันนี้
แต่ว่าหมอบางหนึ่งรับไปแล้วขุนแผนกับองคุลิมันกับยากินปิงมานะ
เออ
แต่ว่าสองสามเรื่องมิตรขาลั่นฟันแท่งกันเอาเรื่องนี้แหละมันจังสวงเมื่อขึ้นเลยเอาเอาจังซี่ไปบอกสามคนรับเรื่องนี้แหละพ่อไป
จะเลี้ยงนี่บ่
สากต่อไปจังมาขาดนี่แล้ววดีเด้อ
บอดเพิ่นว่าผู้อื่นลำเลียงลาวดีเลวตานี่แล้ว
มืออื่นก็คือมืออื่นซะนี่มือนี่เนาะ
สาธุ
ให้ได้บุญหลายๆเด้อมากินมาทานน้ำเล่ากันได้
แม่มึงที่กูว่าได้ตาย
เอาอวยพรให้เพิ่นมาเว้ย
กูหัวตะไคร่
เอารับเรื่องนี้แล้วพอเด้อ
ลำเลียงนี่แหละที่
แมน
เลวัด
เวลานั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันท่องสู่เก่า
เอามาปอบนี่บ่ทันได้แล้วอยู่บาทเนี่ย
ในจิตเจ้ามันเนาซาสิบังค่ายเท้าตาย
เอา
วันทอง <laughs> มันนี่เป็นมือตายของมึง ฉากนี้ เป็นฉากที่กูต้องฆ่ามึง
เว้ย
<laughs>
กูจ้างมาแก่เขาหาเจ้าของ
วันทอง มึงไม่ต้องมา เสแสร้งมึงมันเป็นผู้หญิงจิตใจต่ำซ่ามือนี้มึงต้องตาย
ยอด
เอามาเลย
มึงที่ไปใส่ มึงอยู่ซื่อๆว่าเป็น
ขนาด
มึงแอบมีชู้กับลิงป่วยมันบอก
นั่นมันพาเว้ย
โอ้
ฮะ
เอานิ้วมา
กิน
เอานิ้วมา เอานิ้วมาเออ
นิ้วพ่อมึงติดสิอยู่นี่
ไม่เอา
เอานิ้วมา
อาศัยยืมแม่น มันมาเป็นนิ้ว อยู่นี่
เอานิ้วมา
เอ๊ะ ถึงใครบอก แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้านี่เขาจะเป็นบักขุนสร้างมันบอกว่าละลาน มึงจะไปใส่
เอานิ้วมา
มึงต้องตาย จะกินหรือไม่กิน หามันมึงจะกินหรือไม่กิน บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแม่งแท้ มึงคือตั้งใจเฮ็ดคักแต่มือนี่ จนว่าถาดบุ้มเบิดแล้วรถเว้ย
สมบทบาท
สมบทสมกันสิสมโพธ หากกูตายจะได้อย่าเล่นมันต้องได้เพราะลอยงานอยู่นี่แม่ แล้วแก คักหลายก็ดีคนจิต บักไอ้เสี่ยวนิ้วมาเอาแม่หึเอาบ่นิ้ว เสี่ยววะ
กูกูหยอกซื่อ
มึงตั้งอยากตายซ้ำสองแต่บางที
อาตมาไม่รู้นะอาตมานอนนา
นี่แหละโตมันน่ะ มาตมาอัตหยัง
อาตไป
เจ้า เอ้ยมังเงืดแท้ ทอรอกอย่าง
โอ๊ย คือเฮ็ดจังซี่ กูแห้งไข่อยู่ ตายตายตาย
โอ้ยสมัครสมัครคือซุ่มยืนอยู่ระบบข้อสอเก่าแต่
เอาพามาแม่
อันไหน
พาปุ๊บมา
เอาเดี๋ยวเลย ไปใหญ่ไป